Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle.
เรียนขาดแท้ๆเลย เดี๋ยวจะกี่ขาด
Audio Jungle.
2 3 4 5
Audio Jungle.
6 7 8 9 10 11
12
ยางห้าง ระบายออกได้
13 14 15
Audio Jungle.
ของตำรวจแล้วก็ ของศุลกากรนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่
มีความเชี่ยวชาญในการสะกดรอยหรือว่าในการซุ่มการปัญหายาเสพติดของ ทางในชายแดนของเราครับขอบคุณครับ
ชุดในการที่ซุ่มอยู่ประมาณ100 เมตร ในการเข้า
การปัญหายาเสพติดของ ทางในชายแดนของเราครับขอบคุณครับ
ชุดในการที่ซุ่มอยู่ประมาณ100 เมตร ในการเข้า195 มัด195 มัด ที่เป็นยาเสพติดก็ประมาณ 390,000 เมตรครับ
มีความเชี่ยวชาญในการสะกดรอยหรือว่าในการซุ่ม
แบกของขึ้นมาจากเรือ
ผู้บัญชานะครับทุกระดับทั้งรัฐบาลนะครับ แล้วก็เรายัง ให้ความสำคัญกับปัญหาต่างๆในพื้นที่นะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ที่ท่านผู้การว่านะครับมีเม็ดเขียว2เม็ดนะครับเป็นเม็ดสีแดง
ก็ คูณ200รวมเป็น 390,000 อันนี้ก็จะตรวจนับแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับว่าที่ได้ส่งเจ้าหน้าที่ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณ
ผลงานชิ้นโบแดงก่อนปีใหม่
ครับ
เหมือนล่ะอยู่จวนผู้ว่าเก่านะ พี่ก้อยแล้วว่าพี่ไก่จังไดผมรบกวน ถ่ายเพื่อผมอยู่นะครับ ไอ้เป็นเรื่องเก่าแล้วครับ เป็นเรื่องเก่าแล้ว
หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่21ของเรานะครับได้ ตรวจยึดยาเสพติดประเภทที่1ยาบ้านะครับ ซึ่งการปฏิบัติการดำเนินการในครั้งนี้สามารถตรวจยึดได้ ยาบ้าจำนวน 390,000 เม็ดนะครับ โดย หน่วยเฉพาะกิจของเราได้รับ ข่าวสารจากแหล่งข่าวนะครับ ว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติด ข้ามเข้ามาในพื้นที่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ จึงได้ให้ กองร้อยทหารพรานที่ 2105 นะครับบูรณาการร่วมกับส่วนกำลังในพื้นที่ทุกส่วนนะครับได้ทำการ ตรวจการทำการซุ่มนะครับ จนเป็นผลให้เราสามารถ ตรวจยึดยาเสพติดได้ จำนวนดังกล่าวนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็นะครับได้รับทราบแล้วก็ได้เป็นหูเป็นตาแล้วก็แจ้งข่าวกับ ส่วนกำลังในพื้นที่ของเรานะครับเพื่อได้ทำการตรวจยึดจับกุม จะได้ไม่เป็นภัยต่อลูกหลานของเรานะครับ ก่อนที่จะ ดูยาเสพติดท่านสื่อมวลชนมีแล้วก็ ในส่วนของ การผิดพรบศุลกากรก็ยังคงให้ความสำคัญ รวมถึงพรบอื่นด้วยนะครับหน่วยก็ให้ความสำคัญกับทุกงานในพื้นที่ครับขอบคุณครับ
วันนี้คือนาวาเอกวรรณะเกื้อทิพย์นะครับ ผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำ นะครับ แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวในการแถลงข่าวนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ
หน่วยนรข ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงนะครับ ได้ตรวจยึดไม้พยุงนะครับ ซึ่งเป็น ไม้หวงห้าม ที่มี ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เป็นที่ต้องการของ หลายๆหน่วยงานหลายๆที่นะครับ ในการรายละเอียดในการตรวจยึดจับกุมนะครับ ขออนุญาตให้
ทั้งสิ้นนะครับกินพื้นที่ทั้งสิ้นประมาณ 60 กิโลเมตรนะครับหลังจากนั้นเราก็มีการจัดเรือนะครับจัดเรือตรวจการขนาดเล็กนะครับพร้อมชุดกำลังพล 5 คนนะครับเห็นเราได้ว่าเรามีการเชื่อมกำลังนะครับเพราะเราเป็นหน่วยงานเปิดดังนั้น จึงดำเนินการซ่อนพรางนะครับ การปฏิบัติการนะครับ จนกระทั่งเวลาประมาณ 20 นาฬิกากำลังเคลื่อนที่นะครับเลาะตลิ่งแม่น้ำโขงบางไทรน้อยนะครับ ไหลลงมาตามน้ำนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงพลบค่ำนะครับ คาดว่าจะอยู่ตรงบริเวณเรือเหล็กนะครับ โดยเรือเหล็กลำนี้นะครับ ได้จอดเรืออยู่บริเวณบ้านบางไทรน้อยนะครับ ตอนใต้ของบ้านบางไทรน้อยนะครับ แล้วมีกลุ่มบุคคลนะครับ ประมาณ 20 ลงเรือลำดังกล่าวนะครับ ชุด ลาดตระเวนของผมนะครับ จึงได้ทำงานปิดระยะเข้าไปเรื่อยๆปิดระยะเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าหน้าที่จึงได้เปิดเผยตัวนะครับ แล้วก็แสดงตนนะครับ ว่าเป็นเจ้าหน้าที่นรขนะครับ ขอเข้าตรวจค้นนะครับกลุ่มบุคคลจำนวน 20 บุคคลนะครับกลุ่มบุคคลดังกล่าวได้นะครับ ก็ไม่สามารถควบคุมบุคคลได้นะครับ แต่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ครับ อยู่บนรถเข็นตรงนี้กำลังเตรียมจะลงเรือบริเวณท่าทรายตรงนั้นนะครับท่าเรือตรงจุดลำเลียงตรงนั้น
จำผอได้ใช่ไหมลงมาดูด้วยกันเดินไปด้วยกันก็ได้ คนไหนเป็นพอไม่ออกแต่อันนี้อ๋ออันนี้คือคณิตศาสตร์เหรออันนี้ก็ใช่เหรอ
กล้วยหอมปลูกทุเรียนปลูกทุกอย่างพืชใต้ดินบนดินปลูกทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นนี่เขาเรียกว่าเปลี่ยนวิธีคิดต้องเปลี่ยนไหมต้องเปลี่ยนวันนี้ก็เป็นวันที่ผมบรรยายเขา นะครับฉะนั้น จึงไม่ใช่รีสอร์ท จึงไม่ใช่รีสอร์ทตัวอย่างว่าปลูกทุกอย่างที่นี่ แล้วก็นำไปปฏิบัติเท่าที่จะสามารถไปปฏิบัติได้ อย่างเราก็ถือว่าได้ไว้ทางนู้นพอนอนได้แต่ว่าวันนี้คณะครูก็นอนแล้วนักเรียนมาสภาเยาวชนมา ทีนี้ เพื่อเป็นประโยชน์จริงๆซึ่งมันตรงกับ ผมอย่างจริงๆนะครับผมเปลี่ยนวิธีคิดของผม ส่วนใครจะชอบไม่ชอบไม่เป็นไรครับ ฉะนั้นพอมาจนนี้ก็อยู่สายครูมาเป็นผู้แทนพอเป็นผู้แทนผมไม่ได้เติบโตทางสายครูผมอย่างที่ท่านทราบผมก็ไปเป็นอีกสายยุคนี้ มันก็เปลี่ยนของมันไปตามโอกาสตามวาระไป ฉะนั้นก็ผมก็รอดพ้นมา ไม่ไรค่อยว่ากัน ยังไงมันก็ต้องมีด่านอยู่แล้วจะมีก็แต่ว่าผมก็เจรจาผมบอกท่านพูดผิด ผมไม่ได้ห่วงพรบการศึกษาชาติ ถูกนิดเดียว ผมห่วงว่าคนในกระทรวงศึกษาและประเทศนี้ไม่เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการจัดการศึกษา ทุกวันเขาก็เห็นด้วย ก็ เขาก็ส่งดร.อ้อมาทางนี้ก็ส่ง คุณปารมีมาก็มาร่วม เราจะรับฟังความคิดจะส่วนจะถูกใจใครไม่ถูกใจใครแต่คนส่วนใหญ่โอเคคุณก็ต้อง ที่แล้วมาเราจัดการศึกษาเราไม่ต่อเนื่องเลย เราไม่ว่าที่จริงการศึกษามันเปลี่ยนไปทุกวินาที ฉะนั้นปัญหาที่เราเป็นอย่างนี้เนี่ย คนเราผิดผล ทำไมต้องมายืนตากแดดเนี่ย ปริญญาตรีก็จบกันหมดทุกคนแล้วไม่ต้องมายืนตากแดด ปริญญาตรีก็จบ
วิชาชีพวิชาชีวิตให้เด็กสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ โรงเรียนที่3เราเลือกโรงเรียนของอาจารย์มีชัยวีระวิทยาอาจารย์มีชัยบอกอาจารย์ตัว อาจารย์ทำอะไร แต่เรื่องที่3คือถามว่าอาจารย์ผมไปมอบให้ครับผมใช้เวลาศึกษาชีวิตผมให้กับ
กรรมาธิการวุฒิท่านได้มาที่นี่เพราะว่า ผมกำลังรณรงค์เรื่อง การมีส่วนร่วม และ การมีส่วนร่วมและการรับฟังความคิดเห็นในการแก้ปัญหา การศึกษาของชาติ ซึ่งผมถือว่า มันวิกฤต ผมถือว่ามันวิกฤตระดับ นอกจากวิกฤตเศรษฐกิจแล้วผมถือว่าวิกฤตการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่เราต้องร่วมมือกันนะครับฉะนั้นก็หวังว่าการได้พบกันคราวนี้นี่ เราจะได้ แลกเปลี่ยนแล้วก็แสวงหาความร่วมมือกันระหว่างวุฒิสภากับสภาผู้แทนราษฎร แต่เรื่องสำคัญก็คือ ปัญหาที่เกิดอยู่ณขณะนี้เรื่องการศึกษาชาติเนี่ย ปัญหาที่เกิดอยู่ในขณะนี้ที่เรามีคุณภาพตกต่ำอย่างที่เราเป็นข่าวนะครับอยู่ที่เราทราบกันอย่างพิซซ่าเนี่ยที่เราลำดับที่เราไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นปัญหาทั้งระบบแล้วก็เป็นปัญหาที่อยู่ใต้พรมมานาน ถ้าเราไม่ใช้ยุคนี้นี่ แก้ไขผมว่า ประเทศไทยเราจะช้ามากแล้วประเทศไทยเราจะเสียโอกาสนอกจากเสียโอกาสแล้ว การที่จะพัฒนาบ้านเมืองเป็นไปได้ยากฉะนั้นผมได้ไปขอ ความร่วมมือจากพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย แล้วก็พรรคภูมิใจไทยและพรรคอื่นๆนะครับไปขอผู้ใหญ่ในพรรคว่าเรื่องอื่นทางการเมืองคุณว่าไป แต่ว่าเรื่องการศึกษาขอเถอะ ขอสักเรื่องหนึ่งในรัฐบาลชุดนี้ในสภาชุดนี้เนี่ยขอเถอะขอความร่วมมือกันฉะนั้นทุกฝ่ายเห็นด้วยจึงร่วม ผมได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับเป็นคณะทำงานเพื่อ ยกร่างพรบการศึกษาแห่งชาติแล้วก็เรื่องแก้ปัญหาอื่นๆ
ตัวพิซซ่าที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงเนี่ยคือตัวสะท้อนให้เห็นเหมือนคนไข้อะ มันให้เห็นอาการของความล้าสมัยต่อระบบของโลกใหม่ โลกใบใหม่มันไม่ได้จัดการเรียนการสอนอย่างที่เราทำเหมือนเดิม ยกตัวอย่างห้องเรียนมันไม่ได้เป็นแบบเดิม ห้องเรียนมันไม่ได้อยู่ในสี่เหลี่ยม แต่ห้องเรียนมันอยู่ในโลก global classes ที่เด็กเป็นนัดหมายกับครูไปเรียนอยู่บนโลกไซเบอร์ ครูก็ไม่ได้เป็นครูแบบเดิม ครูแบบเก่ารุ่นผมรุ่นท่านรัฐมนตรีเนี่ยเป็นครูหน้าห้อง แต่ครูรุ่นใหม่ของโลกไซเบอร์มันเป็นครูที่เป็น facilitator เป็น manager เป็น organizer มันมากกว่า สอนแบบนั้นเพราะมันสอนผ่าน ทีวีเป็นสอนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ประการต่อมาก็คือการบริหารจัดการ มันจะแบบเดิมไม่ได้การบริหารจัดการที่บินเข้าไปสู่ส่วนกลางแบบนี้เนี่ย เราไม่สามารถก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันเปลี่ยนไปเร็วมาก ยกตัวอย่างสักสองเรื่องให้ดู มันเปลี่ยนยังไง ใครจะเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย โลกนี้ ได้คนที่เป็นผู้มีอิทธิพลสูงสุดที่อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ของโลก เป็นแรปเปอร์ที่ไม่รู้จบม.6 หรือยัง น้องลิซ่า เป็นผู้มีทรงอิทธิพลสูงสุดที่ระบบการศึกษาไทยไม่มีโอกาสในการส่งเข้าไป ตอนเขาจากประเทศไทยไปเป็นแรปเปอร์ที่เกาหลีก็ยังไม่จบม.6 นะครับ แล้ววันนี้เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงสุดของโลก นั่นหมายความว่าระบบการศึกษาแบบนี้มันไม่สามารถตอบสนองที่รัฐมนตรีพูดถึงได้ ผมยกต่ออย่างต่อไป โปเมโปโมโปจีน มิงสระบุรีพัฒศรีราชาแชมป์โลกเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในระบบแบบนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ในระบบที่เรียนเด็กเล็กอนุบาลประถมมัธยมอุดมแล้วค่อยไปเตะฟุตบอลนะครับ เหมือนธีรทร ของบุรีรัมย์ เหมือนใครต่อใครที่ คนประสบความสำเร็จที่อยู่บนโลกที่เป็นอิทธิพลของโลกวันนี้ คนเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคนกบฏต่อวิธีการ ที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่ามันต้องปฏิรูป มันจะไปทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว ทั้งครูต้องเปลี่ยนห้องเรียนต้องเปลี่ยนต้องผลิตครูใหม่ห้องเรียนต้องผลิตใหม่ ห้องเรียนไม่ใช่ห้องสี่เหลี่ยม กระบวนการเรียนการสอนมันต้องการเรียนการสอนแบบใหม่ เราจะสอนแบบเดิมไม่ได้ความเชื่อก็ไม่ใช่แบบเดิม ความเชื่อและวิธีคิดของคนเนี่ย วันนี้มันเป็นโลก ที่กลุ่มนักวิชาการรวมทั้งกลุ่มพวกผมท่านรัฐมนตรีก็พูดถึงคือมันเป็นโลกของบูก้า โลกบูก้าคือโลกที่มัน ไม่แน่นอน โลกที่มันเปลี่ยนแปลงโลกที่มันคาดเดายากโลกที่มันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้เราถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนและเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงการศึกษาปฏิรูปการศึกษา มันก็จะมีตัวเลขที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงเสมอก็คือพิซซ่าท่านไม่ต้องห่วงครับมันจะตกต่ำกว่านี้ครับ ท่านไม่ต้องห่วงครับคุณภาพการศึกษาที่เราไม่สามารถที่จะทำได้ ท่านไม่ต้องห่วงครับ คน เด็กๆที่เขาไม่ชอบวิธีที่เขาจะไปทางใหม่นะ เพราะระบบการศึกษาที่เป็นทางโค้งแบบเดิมเรียนเด็กเล็กอนุบาลประถมมัธยมอุดมแล้วค่อยไปหางานทำแบบเดิมไม่มีแล้ว คนรุ่นใหม่เขาอยากเป็นอะไรเขาจะไปอันนั้นเขาอยากจะเป็นนักฟุตบอลเขาต้องไปนักฟุตบอลเขาอยากจะเป็นนักวอลเลย์บอลที่ไปค้าขายที่ประเทศ เกาหลีใช่ไหมที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม เขาไม่ได้จบปริญญานะ เขาโลกนี้มันไม่ต้องการคนได้ปริญญาโลกนี้ไม่ได้ต้องการคนได้เกียรตินิยม แต่โลกนี้มันต้องการให้คนได้ที่เรียกว่าทฤษฎีพหุปัญญาของโฮเวิร์ดการ์ดเนอร์ ใครเก่งวิทย์คณิตไป ใครเก่งฟิสิกส์เคมีชีวะก็ไปเรียนใครเก่งดนตรีกีฬาศิลปะต้องให้เข้าไปใครเก่งช่างยนต์ช่างกลเขาต้องไปอย่างนั้น ประหนึ่งระบบการศึกษาต้องสร้างให้เหมือนปลา จะต้องอยู่ในน้ำ นกจะต้องอยู่บนฟ้าปลาต้องอยู่ในน้ำมันจึงจะเป็นอัจฉริยะ ต่อหน้าสื่อนะว่า มาเมื่อไหร่เห็นชอบเมื่อนั้น ตอนนี้มีประเด็นเดียวคือว่าในร่างที่ทำไปนั้นไม่ชอบมาตราไหนตัดออก ชอบจะทำมาตราไหนทำเข้ามาประเด็นหลายเรื่องที่อยู่ในนั้นเช่นเรื่องหลักสูตรเรื่องมาตรา8เรื่องกลไกที่เป็นคณะกรรมการนโยบายถ้าเห็นว่ามันไม่เหมาะเอาแบบเดิมเรื่องกระจายอำนาจมาให้คนจะทำอะไรบอกมาวุฒิสภาพร้อมเสมอเพราะเรายึดประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นหลัก เรายึดผู้เรียนเป็นตัวตั้ง
Audio Jungle. Audio Jungle.